วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซียนบูมบอลเต็ง หากคุณเป็นนักลงทุนตัวจริง กดติดตามไว้ได้เลยครับ
วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรายังคงลุยกันต่อกับศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเช่นเดิมนะครับผม ไปเช็คกันบ้างเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะ โอ้โห ช่วงนี้บอลพลิกเยอะอะผมพูดเลย อืม อ่ะ ตัวแรกนะครับผม พาเมลัสชนะอัลอาลี สองประตูต่อศูนย์นะครับ ผมให้อยู่ต่อพาเมลัส ศูนย์จุดเจ็ดห้า พ่วงด้วยสกอร์ต่ำ สองจุดห้า อันนี้กินทั้งต่อกินทั้งต่ำนะครับตัวที่สองครับผมให้อยู่รองไมอามี่ครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่ว่าเน้นไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับคู่นี้ครับอินเตอร์ไมอามี่ชนะปอร์โต้ สองต่อหนึ่ง นะครับก็กินทั้งรองกินทั้งสูงนะครับเออมาดีมาดีนะครับผมอ่ะตัวที่สามนะครับผมซีแอตเทิลเนี่ยแพ้แอตมาดริดหนึ่งต่อสามครับคู่นี้โดนนะครับผมให้อยู่รองซีแอตเทิลนะครับกับสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่สุดท้ายนี่เจ็บใจเป็นพิเศษนะครับผมผมให้ ทางด้านของเปแชร์นะครับอยู่ต่อแล้วก็ราคาสกอร์สูงด้วยนะครับโบตาโฟโกบุกมาเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ เฉยเลยโอ้โหช็อกมากนะครับอ่ะเอาเป็นว่าผลงานก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหัวค่ำมาดีรอบดึกมาโดนประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาลุยกันต่อแล้วกันนะผมเริ่มจะจับทางถูกแล้วล่ะว่าแบบแต่ละทีมมาเล่นกันแบบไหนนะครับในแมตช์แรกผมว่าน่าจะดีขึ้นนะผลงานจากนี้ไปนะครับอ่าวันนี้ครับสี่คู่เหมือนเดิมปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับผมแต่สามคู่ที่ใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับมีดังต่อไปนี้ครับห้าทุ่มตรงเบนฟิก้ากับออกแลนด์นะครับตีหนึ่งฟลาเมงโกกับเชลซีครับและตีห้าตรง แอล เอ เอฟ ซี กับทางด้านของเอเพรนซ์ตูนิสนะครับอ่าสามคู่นี้ทายสกอร์ถูกหมดครับรับไปเลยเหมือนเดิมครับ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไป วี พี ผมรับไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับคู่ปลอบใจวันนี้นะครับผมก็เป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้ากับออกแลนด์นะครับในช่วงห้าทุ่มตรงครับผมหนึ่งร้อยบาทสำหรับขาจรครับ วี พี รับสามร้อยบาทนะฮะก็ วี พี คุ้มกว่าเยอะนะลุ้นเงินอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะวันไหนบอลไม่น่าทำผมก็ยังพยายามจะทำให้นะครับผมจะได้มีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันนะครับอยากร่วมสนุกแบบนี้อยากเป็น วี พี ลุ้นเงินหมื่นทุกวันครับทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับผมหรือถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ลงทุนในกีฬาสักเว็บหนึ่งนะครับผมก็ทักมาคุยได้เช่นกันหลังไมค์ให้ผมดูแลคุณครับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด ที่เดียวจบนะครับกดติดตามกด subscribe ด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมยังไงฝากด้วยละกันนะฮะขอสัก สามหมื่น ซับนะเดี๋ยวจะได้แบบมีกำลังใจลุยกันต่อนะครับโอเคมาเพื่อนๆพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้งสี่คู่วันนี้นะครับไปครับ เริ่มที่คู่แรกครับผมในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับเบนฟิก้าครับจะเจอกับอัคแลนด์ซิตี้นะครับในกลุ่ม C ซึ่งแมตช์แรกเนี่ยเบนฟิก้าก็เสมอมาก่อนสองประตูต่อสองนะครับกับโบคาจูเนียร์นะฮะเก็บได้หนึ่งแต้มส่วนทางฝั่งของอัคแลนด์ครับผมแมตช์แรกนี่โดนบาเยิร์นไปสิบต่อศูนย์นะครับผมแหมบันเทิงกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าพูดถึงเกรดฟุตบอลก็ยังถือว่าต่างกันอยู่ดีนะครับทางฝั่งเบนฟิก้านี่ระดับมืออาชีพนะฮะส่วนทางฝั่งของอัคแลนด์นี่ก็เป็นกึ่งอาชีพอย่างที่ทราบกันนะครับทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยจะขาดศูนย์หน้าครับอย่างอันเดรเบลลอติที่ติดโทษแบนนะครับผมคาดว่าจะส่งผู้เล่นชุดเดิมครับจากแมตช์ก่อนที่เสมอกับโบคาลงครับไม่ว่าจะเป็นทรูบินนะครับผม ดาว ซิลวา โอตาเมนดี้ คาเรรัส อะไรพวกนี้ครับลงสนามทั้งหมดครับรวมถึงเรนาโต ซานเชสที่เจ็บมาตลอดช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานี่ก็ช่วงนี้ได้เคาะสนิมแน่ๆในรายการนี้นะครับของหน้าจะเป็นพัฟลีดิชนะครับด้วยระบบ สี่ สาม สาม แล้วก็เน้น press นะครับโต้กลับเร็วเกมรุกมีคุณภาพครับยังถือว่าดูดีนะครับส่วนออกแลนด์ครับผมก็อย่างที่บอกนะเป็นทีม semi-pro นะครับไม่มีตัวหลักได้บาดเจ็บครับแต่ว่าจะมีตัวหลักที่ไม่ได้มาเนื่องจากลางานไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าขวัญและกำลังใจจะตกต่ำมากน้อยแค่ไหนหลังโดนไปสิบลูกนะครับผมก็เอาเป็นว่าผู้เล่นขอผ่านเลยแล้วกันนะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับค่าเฉลี่ยสถิติที่น่าสนใจครับเบนฟิก้าเนี่ยยิงเฉลี่ยอยู่ที่นัดละ สองจุดสี่สาม ประตูต่อเกมนะครับผมในเกมลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีสกอร์มากกว่า สองจุดห้า ลูกเนี่ยถึง หกสิบ อ่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีสกอร์รวมค่อนข้างสูงโดยรวมเลยนะครับส่วน head to head นี่คู่นี้ไม่มีให้คุยนะครับเนื่องจากไม่เคยเจอกันมาก่อนครับผมอ่ะเอาเป็นว่าทางด้านของเบนฟิก้าดูแล้วก็น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นทีมเดียวแล้วล่ะในในในสายนี้นะออกแลนด์เนี่ยที่แบบน่าจะโดนตบได้ยับที่สุดนะครับก็คุณภาพของเบนฟิก้าเหนือกว่าครับโจมตีริมเส้น press สูงหน่อยนะฮะแถมมีลูกตั้งเตะที่แบบว่าคุณภาพดีด้วยนะครับก็คงกดดันออกแลนด์ได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกมนะครับผมและเชื่อว่าก็น่าจะยิงใส่ออกแลนด์ขาดด้วยนะฮะก็ดูแล้วผมว่าน่าจะโดนเยอะเหมือนเดิมอ่ะอยู่ที่ว่าจะโดนเท่าไหร่เท่านั้นเองเชื่อว่าอาจจะไม่โดนเยอะเท่าบาเยิร์นนะครับผมแต่ก็อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของที่โดนจากบาเยิร์นก็คือห้าลูกนะจากการคาดการณ์นะครับแต่ประเด็นคือแมตช์แรกเนี่ยออกแลนด์มันโดนไปเยอะครับวันนี้อัตราต่อรองเลยเปิดมาเนี่ยสูงปี๊ดนะครับไอ้แมตช์ก่อนเนี่ยบาเยิร์นเป็นต่อ สี่จุดห้า นะฮะแต่แมตช์นี้เจอเบนฟิก้าครับทีมที่ไม่แข็งเท่าบาเยิร์นครับแต่เบนฟิก้าเป็นต่อถึง หกจุดศูนย์ ครับอื้อหือผมเห็นแล้วแบบปวดเทศเลยจากการประเมินของผมนะครับผมดูจากลูกเกมของออกแลนด์ที่เล่นกับบาเยิร์นเองเนี่ยจริงๆเนี่ยพวกเขาก็ถือว่าเล่นมีระเบียบใช้ได้นะครับผมขาดเพียงแค่ความแน่นอนเวลาเจอเกมรุกของฝั่งตรงข้ามเข้าพื้นที่สุดท้ายเท่านั้นเองถ้าเกิดบล็อกดีๆหน่อยเนี่ยคือเบนฟิก้าเองเนี่ยผู้เล่นหลายๆตัวเนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กกระติดเดียวอ่ะผมว่าด้วยความแข็งแกร่งคงไม่เท่าบาเยิร์นแล้วก็เชื่อว่ายิงได้เต็มที่ก็ประมาณ ห้าหก ลูกไม่เกินนี้อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผมแล้วเบนฟิก้าเองถ้าครึ่งแรกนำสัก สามศูนย์ เนี่ยอาจจะผ่อนเกมละออกแลนด์เองก็คงไม่ได้เปิดเกมรุกสู้แล้วครับคงไม่อยากจะแพ้เละเทะขาดลอยอะไรมันเสียหน้าคือแพ้นะมันแพ้แน่พวกเขารู้ตัวแต่คงไม่อยากแพ้ขาดนะครับเชื่อว่าวันนี้ออกแลนด์น่าจะเอาอยู่นะผมว่าแพ้ไม่เกินหกลูกเต็มที่ก็หกลูกแล้วกันนะครับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเบนฟิก้าต่อ หกจุดศูนย์ นะครับสกอร์สูงต่ำเปิดมา หกจุดห้า นะคือเอาเงี้ยผมมั่นใจแล้วกันว่าออกแลนด์เนี่ยมันไม่ยิงอยู่แล้วนะครับเบนฟิก้ายิงฝั่งเดียวผมขอเลือกอยู่ทางฝั่งของสกอร์ต่ำ หกจุดห้า เป็นบินหลักครับแล้วก็อยู่รองออกแลนด์ หกจุดศูนย์ เป็นบินรองแล้วกันนะครับผมอ่ะแต่คือต้องบอกก่อนนะอ่านว่าออกแลนด์ไม่ยิงนะก็เลยให้อยู่เน้นที่สกอร์ต่ำ หกจุดห้า นะครับเผื่อมันจบ หกศูนย์ พอดีอย่างน้อยก็ยังได้สตุ้งสตังกันนะครับสรุปคู่นี้เน้นอยู่สกอร์ต่ำ หกจุดห้า ครับแล้วก็ใส่ทีมอรองออกแลนด์นะครับผมราคา หกจุดศูนย์ ครับ ถัดมาคู่ที่สองนะครับผมเป็นรอบตีหนึ่งตรงครับฟลาเมงโกวันนี้จะเจอกับเชลซีนะครับโดย สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมก็เก็บสามคะแนนด้วยกันทั้งคู่นะครับผมฟลาเมงโกก็ชนะทางด้านของตูนิสนะครับตัวแทนตูนิเซียมาได้ในแมตช์แรกสองต่อศูนย์ครับส่วนเชลซีเองเอาชนะทางด้านของลอสแอนเจลิส เอฟ ซี มาได้สองประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับทางด้านของฟลาเมงโกเนี่ยไม่แพ้มาสิบห้าจากสิบหกเกมหลังสุดนะครับคลีนชีทได้ถึงเจ็ดจากแปดนัดหลังสุดครับผลงานดีเลยทีเดียวสำหรับตัวแทนจากบราซิลนะครับผมและตอนนี้ก็รั้งจ่าฝูงของบราซิลด้วยนะครับผมเกมรุกเกมรับสมดุลดีครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูต่อเกมเนี่ยมากกว่านัดละ สองจุดห้า ลูกอีกด้วยนะครับเกมรุกถือว่าดีเกมรับเหนียวแน่นครับเสียเป็นแค่สามประตูจากเก้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับผมโดยโค้ชฟิลิปเป้ลุยส์นะครับผมยืนยันว่าจะใช้สไตล์ดุดันเพรสเร็วควบคุมบอลเหมือนเดิมในการเจอกับเชลซีในวันนี้นะครับในขณะที่เกมรับยังมีวินัยยอดเยี่ยมเหมือนเดิมฮะส่วนเชลซีครับสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึงสามจากสี่นัดหลังสุดครับผมโดยเอาชนะ แอล เอ เอฟ ซี สองต่อศูนย์อย่างที่บอกไปนะครับเปโดเนโต้ครับแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสทำประตูได้แล้วก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมครับเห็นเลยว่ากองกลางเชลซีดูมีมิติขึ้นเยอะหลังจากมีเปโดเนโต้เข้ามาร่วมทีมนะครับผมแล้วก็ระบบทีมเนี่ยยืดหยุ่นครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง กับ สี่ สาม สาม สลับกันไปครับฟูลแบ็กอย่างริชเจมก็หายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วเล่นกับมาร์คูคูเรย่าช่วยให้เกมริมเส้นเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นครับปัญหาสำคัญครับคือการหายไปของมิเฮโลมูดิกครับที่โดนติดโทษแบนนะครับผมรวมถึงวันนี้อาจจะไม่มีมอยเซสไซเซโดนะรวมถึงโฟฟาน่าที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บนะครับคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะโอเคฮะเชลซีวันนี้เนี่ยเอนโซมาเรสกาอย่างที่บอกนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวนกับ สี่ สาม สาม เน้น build up transition เร็วนะครับกองกลางมีตัวที่สร้างสรรค์เกมมากมายนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีแต้มต่ออยู่นิดหน่อยนะเออคือหมายความว่าแบบดูแล้วมีเป็นต่ออ่ะเป็นต่อเขาว่างั้นนะเกมรุกก็มีพาเมอร์มีมาดูเอเก้ด้วยครับที่คอยพลิกเกมเป็นตัวจี๊ดจ๊าดส่วนฟลาเมงโกเองเนี่ยก็เน้นเกมรุกนะครับอย่างที่บอกไปเน้นขึ้นทางปีกด้วยแล้วก็เกมรับเนี่ยมีตัวเก่าอย่างอเล็กซานโดรกับดานิโลยืนคู่กันนะครับโอ้นี่เป็นระดับแบบฟุตบอลยุโรปเลยนะอดีตอ่า อ่าเซนเตอร์ฮาฟจากยูเวนตุสนะครับก็อ่ะเอาตรงๆเลยนะครับคู่นี้เนี่ยถ้าถามใจผมเนี่ยผมมองว่าสูสีนะคือถ้าเกิดดูจากคุณภาพทีมมาเชลซีมันเหนือกว่าหน่อยๆแหละด้วยตัวผู้เล่นเอ้ยด้วยความเป็นฟุตบอลยุโรปเอ้ยอะไรเอ้ยนะครับผมแต่ว่าฟลาเมงโกนี่ก็อย่างที่บอกว่าระดับแชมป์อเมริกาใต้อะผมว่ายังไงก็สู้ได้เอาตรงๆเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะสู้ได้สนุกด้วยในค่ำคืนนี้นะครับผมเอาเป็นว่าผมว่าโอกาสจบเสมอเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยเชลซีนะเปิดมาต่อ ศูนย์จุดห้า สกอร์สูงต่ำ สองจุดสองห้า ถึงแม้ว่าฟลาเมงโกจะเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะครับแต่เจอกับเชลซีก็คงต้องระมัดระวังตัวสักหน่อยนะฮะเก็บคลีนชีทได้ดีแบบนี้ด้วยผมว่าเชลซีก็น่าจะเจาะยากเหมือนกันโอกาสจบลงได้แบบ no score นะครับผมถือว่าสูงเลยทีเดียวหรืออาจจะมีแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับผมที่ตัดสินในค่ำคืนนี้แต่ก็ยังรู้สึกว่าเล่นบอลหน้ากว้างนะครับอย่างฟลาเมงโกดูแล้วมีความเสี่ยงน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์บวกเยอะกว่าเพราะฉะนั้นขอเชียร์ทางฝั่งฟลาเมงโกตัวแทนจากบราซิลนะครับราคารอง ศู ศูนย์จุดห้า ส่วนสกอร์ครับสูงต่ำขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ยิงน้อยแน่นอนนะครับสรุปครับรองฟลาเมงโก้ ศูนย์จุดห้า สกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า นะครับ อีกคู่หนึ่งในสายเดียวกันเลยครับผมเตะเวลาตีห้าตรงนะครับผมเป็นทางด้านของ Los Angeles เอฟ ซี หรือว่า แอล เอ เอฟ ซี ครับเจอกับทางด้านของ Esperance Tunis นะครับแมตช์แรกแพ้กันมาด้วยกันทั้งคู่นะครับผมสกอร์เดียวกันเลยศูนย์ต่อสองนะครับ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยแพ้เชลซีศูนย์ต่อสองส่วนทางด้านของตูนิสเนี่ยแพ้ฟลาเมงโกมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมอ่ะวันนี้สองทีมท้ายเจอเองนะครับมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเก็บแต้มมาได้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ผลงานประมาณนี้เนาะในช่วงหลังๆนะครับทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยยิงได้ต่อเนื่องมาสิบนัดติดนะครับผมทั้งเกมลีกแล้วก็ในรายการก่อนหน้านั้นนะครับยกเว้นในรายการนี้นั่นแหละนะฮะแล้วก็เกมในประเทศตัวเองเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเจ็ดนัดนะครับผมตลอดก่อนหน้านั้นเลยนะฮะก็ยกเว้นในรายการนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคุณภาพของทีมที่เจอมันต่างกันเยอะนะครับส่วนตูนิสเนี่ยเสียไปสองประตูจากฟลาเมงโก้ครับทั้งนั้นที่ตัวเองเนี่ยเก็บสถิติคลีนชีทได้สูงสุดในลีกด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าพอมาเจอทีมระดับยุโรปก็ขาดความเหนียวแน่นไปแต่วันนี้มาเจอ แอล เอ เอฟ ซี ผมว่าน่าจะสูสีขึ้นเยอะนะครับผมเรื่องของระบบทีมนะครับผมคร่าวๆนะฮะ แอล เอ เอฟ ซี ครับผมตัวแทนจากอเมริกาครับก็จะใช้โอริวิเยชีลูครับกองหน้าตัวเก่ายิงเป็นหน้าเป้าในวันนี้แน่นอนนะครับโดยเกมริมเส้นจะมีทางด้านของบวงก้าแล้วก็ออดัสเนี่ยคอยทำเกมอยู่นะครับผมรวมถึงฮีโร่เฝ้าเสาอย่างฮูโกยอริสนะครับแมตช์ก่อนก็ถือว่าเหนียวนะไม่งั้นโดนหนักกว่านี้นะไม่ สี่ สาม สาม ก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเป็นระบบแบบยืดหยุ่นนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของตูนิสครับ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมโดยเน้นคุมเกมแดนกลางครับอย่างทางด้านของกูนิชีแล้วก็ออกเบลูนะครับผมปีกมีทางด้านของเบลาลี่แล้วก็ซัสเซ่นะครับรวมถึงกองหน้ามีโรดิโกโรดิเกสกับทางด้านของเจเวลี่เป็นตัวจี๊ดจ๊าดนะครับผมแล้วก็เป็นทีมชั้นนำนะครับจากทวีปแอฟริกาด้วยนะครับฟอร์มรายการนี้เจอกับฟลาเมงโกยังถือว่าอ่อนนะครับผมแต่วันนี้เจอ แอล เอฟ ซี ผมว่าวันนี้น่าจะสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางด้านของตูนิสน่าจะเน้นการครอบครองบอลแล้วก็เปิดเกมรุกเข้าใส่ แอล เอ เอฟ ซี มากขึ้นเพราะว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าแอบเป็นต่อนิดๆด้วยซ้ำนะฮะเออเอาตรงๆนะฮะคือในในความรู้สึกผมนะหรือถ้าเกิดจะเป็นรองก็เป็นรองไม่เยอะนะครับหนักไปทางสูสีนะครับผมแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะโดนทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ย pressing จนเสียบอลหรือเปล่านะครับความหวังในเกมรุกเนี่ยคือวันนี้ต้องคมนะไม่งั้นเนี่ยอาจจะยิงประตูไม่ได้เลยนะครับส่วน แอล เอ เอฟ ซี ครับผมก็คงใช้ลักษณะการโจมตีแบบ build up ไปเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากเกมก่อนที่เจอกับเชลซีเนี่ยพวกเขา build up ได้ดีแล้วก็หาจังหวะในพื้นที่สุดท้ายได้ดีมากนะฮะเพียงแต่แบบมันยังจบไม่ได้เท่านั้นเองอ่ะเออเอาตรงๆเลยถ้าจบคมๆหน่อยครั้งก่อนเชลซีก็อาจจะไม่ใช่ชนะ สองศูนย์ นะครับโดยส่วนตัวชอบ แอล เอ เอฟ ซี นะถ้าดูจากวิธีการเล่นอะไรหลายๆอย่างจากแมตช์ที่แล้วนะครับอัตราต่อรองคู่นี้ครับผมเปิดมา แอล เอ เอฟ ซี ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ สอง จุดสองห้า นะฮะสูงต่ำขอตัดทิ้งเพราะว่าคาดการลำบากนิดนึงครับแต่ว่าถ้าสกอร์สูงอ่าสกอร์เชียร์ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอันนี้ค่อนข้างชอบนะ แอล เอ เอฟ ซี ชอบเพราะว่าเห็นแมตช์จากแมตช์ที่เจอเชลซีอ่ะแพ้เชลซีแต่ว่าเล่นดีครับอ่ะวันนี้ผมว่าด้วยกองเชียร์อะไรก็เยอะกว่าด้วยสภาพอากาศก็ได้เปรียบมากกว่านะครับอืมก็เชื่อว่าวันนี้ แอล เอ เอฟ ซี น่าจะเก็บสามคะแนนไปได้นะครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยู่ต่อ แอล เอ เอฟ ซี ครับราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ และคู่สุดท้ายครับรอบ แปดโมงเช้าครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกเจอกับโบคาจูเนียร์ในกลุ่ม C นะครับผมแมตช์แรกครับบาเยิร์นก็กดโอ๊กแลนด์มานะครับ สิบศูนย์ นะมีสามคะแนนแค่ทีมเดียวตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับส่วนทางด้านของโบคาจูเนียร์แมตช์แรกเนี่ยก็เสมอกับทางด้านของเบนฟิก้ามา สองต่อสอง มีหนึ่งคะแนนนะฮะซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ก็บาเยิร์นดูดีมากๆครับวันนี้ถ้าเก็บสามคะแนนได้ก็ยืนยันการเข้าสู่รอบต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทันทีนะครับผมถ้าดูจากแมตช์แรกที่เจอกับออกแลนด์นี่ก็ใช้ระบบ pressing ค่อนข้างจะกดดันสูงเลยทีเดียวตั้งแต่พื้นที่ ของหน้ากรอบประตูฝั่งตรงข้ามนะครับสำหรับโค้ชของ บาเยิร์นมิวนิกอย่างเวนซองคอมปานีนะครับส่วนโบคาจูเนียร์นี่เสมอ สองสอง กับเบนฟิก้าแบบดุเดือดครับมีสามใบแดงเลยนะโอ้แมตช์ก่อนเพิ่งเห็นนะเนี่ยก็เอาเป็นว่าแสดงให้เห็นว่าพวกเขาในจริงจังกับรายการนี้แล้วกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยก็น่าจะใช้ สี่สองสามหนึ่ง ครับเน้น pressing แบบว่ากดดันคู่แข่งแบบเข้มข้นเลยอย่างที่บอกไปครับแล้วก็เวลาเกมรุกก็บิวอัพเกมแบบรวดเร็ว speed บอลเร็วมากนะผมชอบนะบาเยิร์นเนี่ยเวลาแบบบิวอัพเนี่ยมันไม่ช้านะครับเจาะเกมกลางบ้างเจาะริมเส้นบ้างแล้วแต่จังหวะนะครับผู้เล่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนอยเออร์นะครับผมคอนราดไลเมอร์โจนาธานทาอุปาเมกาโนหรือว่าเกมรุกอย่างจามาโมเซล่าไมเคิลโอลิเซ่คิงส์ลีย์โคมันหรือว่าแฮร์รี่เคนวันนี้เชื่อว่าน่าจะลงสนามทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่อยไปพักอีกทีแมตช์ที่สามแมตช์สุดท้ายหลังจากที่เก็บชัยชนะในแมตช์นี้ได้นะครับแต่ตัวหลักๆอย่างคิมมินแจอัลฟอนโซเดวิสแล้วก็ฮิโรกิอิโตะวันนี้ยังไม่พร้อมลงสนามเหมือนเดิมนะฮะส่วนโบคาจูเนียร์ครับ สี่สามหนึ่งสอง นะครับน่าจะเป็นระบบนี้นะเน้นกองหน้าคู่ครับมีอารันบาเลสโกเนี่ยโจมตีริมเส้นตัวหลักที่ขาดไปก็คือกองหน้าตัวเก่าครับอย่างทางด้านของเอดิสันคาวานี่นะครับแล้วก็ทางด้านของเอเรราที่ติดโทษแบน อ่ะบาเยิร์นเนี่ยเน้น pressing สูงดันสูงครับผมใช้มูเซล่าเนี่ยเป็นตัวจี๊ดจ๊าดนะครับผมแล้วก็ริมเส้นมีทั้งคิงส์ลีย์โคมองมีทั้งมิเคิลโอลิเซ่ครับดังนั้นเนี่ยโบคาจูเนียร์ครับผมที่แน่นอนในเกมรับนะครับจุดเด่นในเกมรับเนี่ย ต้องดูว่าวันนี้จะไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็ขาดตัวสร้างสรรค์เกมแดนกลางไปด้วยเนี่ยผมก็เลยตีไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เกมรุกของโบค่าน่าจะอ่อนลงไปประมาณเลยทีเดียวเพราะว่าจะสู้กับมิดฟิลด์ระดับ World Class ของบาเยิร์นได้ยากมากๆนะครับผมวันนี้เนี่ยรูปเกมที่ออกมาก็น่าจะเห็นความแตกต่างถ้าบาเยิร์นเอาจริงซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเอาจริงนะถ้าดูจากแมตช์แรกที่เจอกับออกแลนด์เนี่ยแกยังจัดตัวแบบนั้นวันนี้เจอกับโบค่าเนี่ยผมว่าแกก็จัดตัวอย่างเงี้ยแหละแล้วบาเยิร์นเนี่ย clean sheet ได้ถึงห้าจากหกเกมหลังสุดนะครับยิงประตูเฉลี่ยนะครับนัดละประมาณสี่ลูกต่อเกมในช่วงหลังนะฮะคือเกมรุกแม่งดีจริงๆครับโบค่าจูเนียร์ทำได้แค่สองประตูครับผมในนัดล่าสุดที่เจอกับเบนฟิก้านะฮะไม่มีเกม clean sheet เลยครับเมื่อเจอคู่แข่งระดับยุโรปนะผมดู สถิติย้อนกลับไปเนี่ยเพราะว่าพวกเขาก็มาเล่นในรายการนี้บ่อยนะครับหรือว่าจะเกมอุ่นเครื่องก็ตามเจอทีมยุโรปยังไงต้องโดนยิงเสมอนะครับวันนี้บาเยิร์นเหนือกว่าเยอะจริงๆครับแล้วก็ยังเชื่อว่าวันนี้เอาจริงเอาจังอยู่นะครับผมระดับบาเยิร์นยังไงยิงเยอะอยู่แล้วนะฮะอัตราต่อรองเปิดมาครับต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สำหรับบาเยิร์นสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับอ่ะผมขอบินเดียวแล้วกันนะเพราะว่ากลัวบาเยิร์นยิง สองศูนย์ แล้วผ่อนนะครับผมอ่ะอยู่ต่อบาเยิร์น หนึ่งจุดเจ็ดห้า สั้นๆแค่นี้จบเลยวันนี้พี่เสือยิงขาดนะครับก็อยู่ต่อไปครับเชียร์เสือใต้นะฮะ ครบถ้วนนะครับวันนี้ทั้งสี่คู่มีหกบินฝากกันไว้นะครับคู่แรกครับผมกลั้นใจอยู่รองออกแลนด์เลยนะราคา หกจุดศูนย์ ครับแล้วก็เน้นไปที่สกอร์ต่ำ หกจุดห้า นะครับคู่ที่สองครับอยู่รองฟลาเมงโกราคา ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ใส่สกอร์ต่ำไปด้วย สองจุดสองห้า คู่ที่สามครับอยู่ต่อ แอล เอ เอฟ ซี ครับทีมดังจากอเมริการาคา ศูนย์จุดห้า ค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายชอบเป็นพิเศษครับอยู่ต่อบาเยิร์นมิวนิกราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับไอ้สองตัวท้ายรอบเช้าเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษนะอันนี้ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับส่วนฟุตบอลวันนี้ครับผมที่ใช้ร่วมสนุกทายผลสกอร์กันก็เป็นสามคู่นะครับก็คือเบนฟิก้ากับออกแลนด์ฟลาเมงโกกับเชลซีแล้วก็ แอล เอ เอฟ ซี กับตูนิสนะครับย้ำอีกทีว่าคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้นะครับผมเป็นคู่เตะเร็วห้าทุ่มนะเบนฟิก้ากับออกแลนด์นะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันได้ละกันอยากสมัคร วี ไอ พี ลุ้นเงินหมื่นทุกวันทักมาหลังไมค์ ไลน์ แอด แอปบอมแปดแปดนะครับอยากหาเว็บไซต์ทางด้านกีฬาสักเว็บหนึ่งเอาไปลงทุนก็ทักหาผมหลังไมค์ได้เช่นกันที่ ไลน์ แอด แอปบอมแปดแปดนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานซะหน่อยนะครับรวมถึงช่องสำรองด้วยนะเผื่อช่องนี้ปลิวจะได้ไม่พลาดการติดต่อกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยเฮงๆบอลเข้ากันหมดนะครับสวัสดีครับ